แล้วว่าไปจังซั่นเนาะ
ว่าเออ ให้ฮู้ไว้บ่ได้เว้าเล่นได้เว้าอีหลีว่าซั่น
ครับท่านผู้ชม
เออว่าแนวนี้
ดอก เออ
หลังจากมาจากบ้านผือครับ
เออแม่
มาหาคุณยาย 270 แล้วพอเที่ยงก็ได้เลยมาหาคุณป้าพูนเนาะคุณป้าพูนที่ครั้งหนึ่งเพิ่นกะไปที่ศาลปู่เจกเพิ่นกะ
ต่างคนต่างยา
คล้ายๆว่าเป็นคนซื่อกับปู่เจกที่ว่าลงของนาคน้อยนะครับท่านผู้ชม วันนี้จะมาขอบอกม่วงของป้าพูนหรือว่า ของแม่
บ่ทันได้ฮอดบ้านอยู่นี่บ้านก็บ่มี
ยานาคน้อยเพิ่นว่าเพิ่นมีบักม่วงหลายว่าซั่นบ่เที่ยงอยู่บนบ่มีบักม่วงก็เลยจะมาขอถ้าเพิ่นไปกินเนาะ แต่ว่าเฮาก็บ่ลืมคือเก่าครับท่านผู้ชมก็จะ มาถามเบิ่งความฝันนํเพื่อว่าเพิ่นฝันดีเนาะเพราะว่ายัง
เขา เขาหรือปุ๋ยนั่น
คุณแม่พูนจังซี่นี่หรือว่าป้าพูนนี่เพิ่นก็มีเส้นในทางนี้คือกันครับ เดี๋ยวจะลองถามคุณแม่เบิ่งว่าฝันดีบ่ป้าฝันดีบ่งวดนี้
มื้อเช้าปู่เพิ่นก็มาบอกเด้เพิ่น
เว้าสู่ผมฟังก็บ่ฮือฝันแต่ต่องวด
ว่าเว้าแล้วเด้
เว้าเราบ่
ฉันเว้าแล้วเด้
ขอซื่อ
ฮะ
เว้า ฝันว่าเขาเปิดวิทยุฟังออกเลขรางวัลที่หนึ่ง881เขาว่า
ๆโอ้
ฉันเอามาเสี่ยงฉันฝันว่าเขาเอาแหวนให้
881
แหวนน่ะเขา บ่สุดมือเอ้า เขาแหวนคือวงน้อยเด้วงน้อยก็ซื้อสร้อยมาใส่คอแล้วก็แขวนเอาเพิ่
ไผ
อ๋อ
นว่า ฉันเว้าให้พ่อเทืองฟังหลายแต่มื้อ
ได้ยิน อยู่ได้ยินว่าซื้อแหวนอยู่แต่ว่า881คือจังบ่ค่อยได้ยินเนาะ
แม่ 881เลย
ได้เว้าอยู่บ่
แม่นเว้าฉันนางกับแม่บัวฉันเว้าอยู่อาจสิลืมเนาะ
แม่นบ่เอ้า ได้ยินบ่ได้ยินก็สร้างนะท่านผู้ชมเนาะก็ถือว่ามาย้ำอีกก็ได้เนาะครับเนาะ
แม่น แม่น
มาย้ำความฝันของป้าพูนอีกครั้งหนึง
ก็บ่ฮู้ บ่ เพิ่นเอาแหวนฉันก็มาใส่เบิ่งมันได้ครึ่งนี่ ครึ่งนิ้วนี่ก็เลยว่าเอ้าแหวนคือให้วงน้อยน้อยส่ำนั้นซื้อสร้อยมาใส่ซื้อเลสซื้อสร้อยเลสเพิ่นว่าเลสเงินเพิ่นว่า
ครับ โอ้
ก็ซื้อสร้อยมาแล้วบัดนี้แหวนนั่นมันมีพระห้อย ฉันตี08เห็นบ่ยังเว้ากันอยู่
เพราะว่าพระเป็น8
แม่น
แหวนเป็น0บ่
แม่นฉันตีเป็นศูนย์
เนี่ยคือว่าอีหยังก่อนแล้วมันถึงอีหยังก่อน
เห็นบ่ เขาว่าเขาออกรางวัลที่หนึ่งนั่นล่ะในวิทยุเขานั่งฟังกันแซวถือสมุดจด
อ๋อ
อยู่เขาก็นั่งอ้อมกันแซวอยู่
ครับ
อันนั้นมาเสี่ยงเองนี่ล่ะ ฉันฝันว่าเขาเอาแหวนให้ แหวนให้ก็มาใส่เนี่ยมันเข้าบ่จำนี่ใส่นิ้วก้อยนี่ก็เลยว่า เอ้าคือให้วงน้อยวงน้อยส่ำนั้นก็เอาเพิ่นว่าแหวนทอง
โอ้หน่อยจะมันเก่า
มันใส่เข้าบ่ได้ใส่บ่ได้ซื้ออันสร้อยมาเพิ่นว่าซื้อสร้อยมาใส่เอาบัดพอดีซื้อสร้อยมาใส่แล้ว แหวนน่ะมันมีพระเป็นห้อยคือเป็นตวงอันห้อยพระเด้อจะเอาห้อย
อื
ทันได้ห้อยหูเมื่อก่อน
ม
มันเป็นพระฉันเลยยังเว้าอยู่ว่าเพิ่นมาส่งเพิ่นได้908แม่นบ่
ครับแม่น
ฉันว่าฉันก็ตีแบบนั้นคือกัน
อ๋อ
เพราะว่าพระห้อยทั้งใต้เนาะอัน
ครับ
แหวนน่ะมันก็ห้อยทั้งเทิงเนาะ
อ๋อเป็นเก้า
เพิ่นให้เอาใส่ข้อเอาฉันตี908คือกันได
อ๋อคุณแม่พูนกับตี 908คือกัน
แม่นใส่ข้อน่ะ
กับอันล่างกับล่าง
แม่นก็บ่ฮู้แหละ
แม่ยาศรีปทุมมาเพิ่นมาส่งมื้อนั้นเนาะ
แม่น
เพิ่นมาส่งมื้อนั้นได้908แม่นอยู่ครับ
เออก็นั่งเว้าสมมุติว่าเพิ่นได้908 ฉันก็ยังว่าฉันตี08คือกัน เพราะว่าฉันเอามาเสี่ยงมึงฝันต่องวดเลยเนี่ย
ครับ แต่ว่าผู้ใดว่ามันออกรางวัลที่หนึ่งที่ว่าออก881
สองฉันนั่นล่ะ
เป็นผู้เฒ่าบ่ครับบ่
เป็นผู้ชายผู้เฒ่าเสียงแหบๆออกในรางวัลออกในอันวิทยุก็นั่งฟังนำเขาอยู่
เพิ่นว่า โอ้
บ่ได้ยินหกตัวได้ยินแต่สามตัว
โอ้ได้ยินสามตัว
แม่นเพิ่นหากว่ารางวัลที่หนึ่งบ่ได้ยินก็ได้ยินแต่ว่า881เพิ่นว่า
โอ้เสียดายเนาะท่านผู้ชมเนาะ โอ้เสียดายเนาะท่านผู้ชมเนาะน่าจะได้รางวัลที่หนึ่งแน่เนาะ
เสียงผู้เฒ่าบ่ได้ยินหกตัวคือเพิ่นแม่น
โอ้ก็เลยเป็นว่านี่คล้ายๆว่าได้แหวนวงน้อยนี่บ่เหรอป้าเหรอ
แม่นจังว่าเนาะมันได้ครึ่งหนึ่งเนาะ
เออก็จะ รางวัลก็จะได้น้อยลงกันเนาะ
แม่ เพิ่นก็เอามาใส่นี่ก็ครึ่งหนึ่ง
ครับ โอ้
ใส่ได้ครึ่งหนึ่งมันก็สามตัวเนาะ
เออเอา
ก็ยังได้ไปนะหันก็ยัง
ใช้ บ้านอันยายไผ่อยู่ไสยายไผ่
เว้าเพิ่นอยู่
ครับ
นั่นบ้านยายไผก็เลยมื้อเจ้าเลยไปนั่นล่ะ
สีอีหยัง
อันอยู่นั่นเห็นกกหมากอยู่นั่นหน้าโรงเรียนเลย
ครับหลังจากมื้อนั้นมายังบ่ได้ฝันอีกบ่ครับคุณป้า
บ่ฝันหยัง
บ่ฝันหยังจักเทื่ออีกอ๋อฝันเทื่อเดียวแล้วเลย
บ่ อยู่ซื่อๆ
มาบอกอีกก็บ่ได้บอกอีก
บ่
ก็เทื่อเดียวเลยก็คือคุณป้าตีให้เป็น
ฮะ
908บ่
ฉันตี908เพราะว่าเพิ่นว่าเอาสร้อยมาสวมใส่คอนะ
เนี่ยว่า881กันดิ
81ก็บ่ฮู้ ฉันว่าหนึ่งมันสิเป็นศูนย์ตัวเพิ่นเอาแหวนให้
ที่ว่า โอ้
แม่หนึ่งกับศูนย์มาตัวเดียวกัน
เอา เดี๋ยวพอเที่ยงจะสรุปให้ฟังเนาะท่านผู้ชมเนาะคล้ายๆว่าคุณ
หนึ่งกับศูนย์ต้องตัวเดียวกันคันบ่ออกหนึ่งก็ออกศูนย์
ป้าพูดได้ยินป้าพูดได้ยินว่าเขาเจ้าเว้าอยู่ในวิทยุนะครับ
เท่าพูด
ว่ารางวัลที่หนึ่งออกแล้ว
ก็บ่ฮู้แหล้ว
แต่บ่ได้ยินหกตัวเนาะคุณป้าเนาะได้ยินแค่สามตัว 881
บ่ได้ยินแต่เขาว่า 881
แต่ว่ามีคนเอาแหวนมาให้คุณป้าพูนเนาะไม่ป้าพูน
เอามาเสี่ยงมึงมีคนเอาแหวนมาให้
ที่ว่าแหวนนั่นก็มีพระอยู่นำนะครับท่านผู้ชมป้าพูนก็เลย
มันมีพระห้อยทั้ง
ตีให้เป็น908เพราะว่าแหวนนี่เป็นศูนย์พระเป็นแปด
เอ้ยโทรหายายไผ่ว่ามันเพิ่นอยู่กรุงเทพ
อีหยังเก่าสันป้า
เก้ามันว่าเอาสร้อยมาใส่คอแล้วเอาแหวน
โอ้
เพราะว่าอัน แหวนมันสิอยู่กลางนะ
อ๋อแหวนอยู่กลางอยู่ศูนย์
แม่นเพราะว่าทั้งใต้ก็ห้อยพระ
อ๋อเป็น908 อ๋อ
แม่นก็บ่ฮู้ล่ะตีไปเบิ่ง
ครับเอามันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะครับท่านผู้ชมเนาะอย่างป้าพูนเพิ่นได้มีคนเอาแหวนมาให้
ถ้าตีลอง แม่น เผื่อมัน
นางเป็น
แต่ว่าเพิ่นก็ได้ยินอยู่881วันออกรางวัลที่หนึ่งนั่นป้าพูนก็ได้ยิน
881 มันออกรางวัลที่หนึ่ง
แต่ว่าส่วนตัวของป้าพูนเพิ่นจะมักเป็น908หลายกว่าครับเพราะมีคนเอาแหวน
สวมใส่นิ้วไหน
908มาเสี่ยง
เอาสร้อยมาให้
เบิ่งเขาเอาแหวนให้
ครับ
ก็เลยตี
อ๋อ อ๋อ881นั่นยายพูนเอามาเสี่ยงเบิ่งแม่นบ่
แม่น
อ๋อมา
ฝันแล้วก็เอามาเสี่ยง
โอ้เข้าใจแล้วครับท่านผู้ชมบัดนี้ แบบว่าคนละมือ
เสี่ยงฝันว่า ฝันแล้วได้แล้วก็เลยเอามาเสื่องเบิ่ง เสื่องเบิ่งก็ฝันว่าเขาเอาแหวนให้เนี่ยมันบ่หลวมนี่มันเข้ามาได้ครึ่งหนึ่งคือให้วงน้อยแท้
อ๋อ
อันวงน้อยก็ซื้อสร้อยเลสเงินมาใส่ข้อแล้วก็แขวนเพิ่นว่า
ครับ ครับ อ๋อ
บัดนี้สร้อยเอาสร้อยมาใส่แล้วมันอันนั้นมันมีพระห้อยนำ
ฮะ บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
มันก็มีพระห้อยนำนะก็เลยตีว่าอันพระมันอยู่ทั้งสุดนะมันอาจจะเป็นหลัก
อ๋อ เป็นเลข8
แปด
แหวนอยู่กลางก็เป็น 0 ห้อยข้อก็คือเป็น9
แม่น มันตีพระเป็นแปด เออ เอามาห้อยคอ
ประพูนก็เลยตีให้เป็น908
908ก็ถือกันกับเลขแม่ส่งเด้
เข้าใจละ ครับแม่นอยู่ถือกันครับ
ยังคุยกันอยู่พุ่นมาก็เนาะแม่บัวเนาะยังคุยกันกับแม่บัวอยู่เด้ แต่มันโดนก็ลืมเด้เฮ้ยอยากซื้ออะไร
พอดีล่ะครับถือว่ามาย้ำเนาะเนาะป้าเนาะถือว่ามาย้ำอีกครั้งหนึ่งเนาะ
ตั้งแต่ซื้อ แม่นน่ะแม่นเดี๋ยวแม่บัวแล้วยังจือได้แล้ววะเพราะว่านั่งคุยกับเราดิ
ครับ
ฝัน
เอา ท่านผู้ชมคือสิเข้าใจแล้วเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ที่แรกพอเที่ยงคิดว่าได้ยินว่า881ที่เขาบอกลอตเตอรี่รางวัลที่1เราคิดว่าประพูนว่าเอาเป็นหยังคือ908เพราะว่าประพูนเอามาเสี่ยงครับผมเอา881มาเสี่ยงแล้วฝันว่ามีคนเอาสร้อยกับแหวนมาให้เนาะเป็นแหวนถึงใส่ได้เครื่องเดียวครับแต่ว่ามีพระห้อยอยู่นำ ฉะนั้นแล้วประพูนก็เลยว่าเอาของข้อนี่เป็น9ครับผมแหวนอยู่กลางก็เป็น0พระเป็น8ก็เลยตีให้เป็น908เนาะประพูนเนาะอ๋อเป็นส่วนตัวกับมาตรงกันกับเลขของ
เลขของเพิ่นมาส่งผู้เจกเนาะ
แมนครับแมนครับเป็นร่างของแม่ย่าศรีปทุมมาครับเพิ่นมา
ศรีปทุมมา
อยู่บ้านตะเคียนล่ามครับผมอยู่อำเภอภูสิงห์เพิ่นมาเพิ่นก็เลยอยากมาหาปู่เจกพอเพิ่นมาเพิ่นก็ลงเลยครับเพิ่นเขียนให้เป็น908แม่นครับจำได้ครับจำได้แล้ว เอาก็ถือว่ามาตอกย้ำนะมาตอกย้ำความทรงจำครับผมตัวเลขที่ประพูนเพิ่นได้ฝัน
ก็เลขไม่พูดพอดีเนาะ
แม่นครับเป็นตัวเดียวกันถือว่าเลขปู่เจกนี่เป็นตัว908ครับผมเป็นตัวเดียวกันกับที่
โอ้กบห้องอยู่ไส
ประพูนฝันเป๊ะเลยครับเนาะ
ในภาษา
ก็มันห้องว่าหั่นเด้
แต่ว่าส่วนตัวประพูน มักบ่เลขตัวนี้
ก็มักอยู่
มักแม่นบ่
คันฝันน่ะซื้อโลดคันเจ้าของฝันของผู้อื่นฝันน่ะบ่งึด
อ๋อแต่ชื่นชอบเป็นความฝันเจ้าของเป็น
แม่น เอาบ่ออกก็ฝันอยู่
ให้เชื่อมัน
ซื้อ
เจ้าของแม่นบ่ประพูนอ๋อนี่ล่ะครับถึงแม่นครับผม
แม่น แต่คนเคยซื้อเนาะ
แม่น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 ครับ
คนเคยซื้อ
แม่นครับท่านผู้ชมคันเฮาฝันเฮาคิดว่าน่าจะเป็นตัวนี้เฮาก็มั่นใจตัวนี้ล่ะครับถึงว่า
เอามาเสี่ยงเบิ่งเจ้าของก็ว่า
มันถึงบ่ค่อยเขเนาะป้าเนาะบ่แม่นว่าผู้ใดบอกก็สิค่อยเขไปเบิดเนาะให้เชื่อมั่นตัวเองแม่นบ่เพราะว่าเฮาได้เห็นได้ยินมาจากตัวเองเนาะ
แม่น ผู้อื่นเว้า ผู้อื่นเว้าก็ซื้ออยู่แต่ซื้อน้อยของเจ้าของก็ซื้อหลายคันออกก็คือเป๊ะ
อ๋อ ครับก็ถือว่าได้โชคได้ลาภเนาะ
เอาของเจ้าของ
ครับก็สรุปแล้วล่ะครับท่านผู้ชมก็เป็นตัวนี้ล่ะครับ908จะเป็นเลขของปู่เจกเลย
นากน้อยบ่ขึ้นเลย
โอ้หนักน้อยบ่มาเลยบ่ป้างวดนี้ เพิ่นก็กำลังทำงานเนาะ
ว่าสิบ่มาเอาแล้วว่าอันดวงเรามันอยู่ปีชงแล้วว่าบ่ดีเราบ่อยากไปเอาแล้วว่าปีหน้าก่อนจังสิลุยเพิ่นว่าแต่ว่าเพิ่นไปพุ่นเพิ่นได้อยู่ตัวแม่อ้อยบอก
อ๋อ ครับผม บ่
ฝันว่าเขามาบอกอยู่ ได้ยินเพิ่นสอนให้ฟังบ่จัก
แม่ได้ตัวใดเลย
มันว่าฝันเขาว่าเขาบ่บอกหาสี่เพิ่นว่าโอ้ยบอกหยังก็บ่ออกหรอกเศร้าเศร้าเศร้าเพิ่นว่า
หาเสียง
ออกออกออกอยู่เพิ่นว่า
เอาครับท่านผู้ชมเนาะก็ยังป้าพูนบอกกันละครับผม มันก็ตรงกันกับเลขที่ร่างแม่ย่าศรีปทุมมาเพิ่นมามื้อนั้นครับมาเล่นนำพระอาจารย์องค์น้อยแล้วเพิ่นก็เลยมาหาปู่เจกแล้วเพิ่นมาส่งก็ได้เป็น908ของป้าพูนก็บอกว่ามีคนเอาสอยมาให้ก็ตีให้เป็น908ตัวเดียวกันเนาะ
เพิ่น
ก็ส่วนตัวป้าพูนก็จะชื่นชอบเป็นตัวนี้ครับ
ส่วนไปได้ล่ะนาเย็นเนาะ
ท่านใดที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจคนทำคลิปในเด้อครับท่านผู้ชมเนาะพอเที่ยงก็จะขอปิดคลิปไปแต่เพียงเท่านี้ครับผม
ไปเอาเลขนะ แม่น
ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับมีกินมีใส่ตลอดปีตลอดไปห่างไกลโรคภัยไข้เจ็บเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานหรือว่าค้าขายกับขายรับขายดีเนาะครับเนาะก็ขอบคุณทุกกำลังใจละครับที่เขามาชมในช่องสตาร์ด้า
คนเคยเอาน่ะแม่น ได้กินของยายอ้อยบ่เจ็บมาไว้น่ะ
channel หรือว่า
บ่แล้วมันเน่า
ช่องไอสตาร์ channel เนาะก็ให้ทุกท่าน
หลายคน
ตัวมันเน่า
มี แต่ความโชคดีตลอดปีตลอดไปมีเงินใส่กันทุกๆคนทุกๆครอบครัวเด้อครับไปละครับขอบคุณครับ
โอ้มันสุกบ่ม่วงพังดำเพิ่นว่า
ขอบคุณครับขอบคุณพระพูนครับผมที่ให้ข้อมูลเนาะ
ค่ะค่ะ
ครับผมขอบคุณมากๆครับผม
บ่มมันจังงามบ่มองมันหล่นเก็บบ่มองหล่นมา
ม่วงมันหล่นเหรอ
มันกำลัง
วันนี้ก็ติดตามเดินทางมาหาป้า
แก่แล้ว
อืม
พูนฮอดบ้านเลยครับท่านผู้ชมบ่ได้อยู่ศาลปู่เจกมื้อนี้เปลี่ยนสถานที่เพราะว่าเพิ่นบ่ออกไปพอเที่ยงก็ต้องเดินทางมาหาเนาะ
ต้องเก็บมาบ่มมันสิเหลืองงาม
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะคะ